สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้กะ เลิกงานแล้วกะกินข้าวละพี่น้องบาดนี้ อืมข้าวเหนียวกะเหนียวเหนียวสมชื่อพี่น้อง เบิ่งกองเต็กตึงข่อย กองเต็กตึง อืมอ่อมไก่ใส่กะหล่ำพี่น้อง แซ่บๆฮ้อนๆจ้ะ อากาศหนาวๆจั่งซี้กินหยังฮ้อนๆนี่มีแฮงพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องจ๋า ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเหนียวนี่มันต้องกินด้วยมือเปล่ามันจั่งแซ่บ อ่อมไก่ ใส่กะหล่ำใส่ขิงพร้อมพี่น้องมันจั่งแซ่บมันจั่งหอม ใส่ผักอีเลิศก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้ออ่อมไก่ อืม ป๊าดแซ่บอีหลีพี่น้องเอ๋ย ใส่ขิงพี่น้อง ใส่ขิงใส่กะหล่ำ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อพี่น้องจ๋า อืมก็เลยมาเฮ็ดคลิปยาวนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่เราสิได้ส่งงาน อืม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่อมไก่ใส่กะหล่ำ คันบ่มีตะไคร้ ใส่ขิงแทนเลยพี่น้องจ๋า มันสิหอมได้หอมหอมกลิ่นขิงพร้อม ใส่รสดี น้ำปลาผงชูรส หือแซ่บ ปลาร้าบ่ใส่ก็แซ่บพี่น้อง อืม สวยสดโกกๆเลย แซ่บหอม อืม โดนๆกินเที่ยหนึ่งแซ่บพี่น้อง ไปแล้วเด้อจ้า ขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ